ผมสุเทพเหล่าสายเชื้อ บริษัทโตโยต้าดีลักซ์ครับ คติประจำใจของผม ผมเป็นคนที่ทำงานเร็ว ผมสั่งการเร็ว เวลาผมอยากได้อะไร ผมจะลงมือทำทันที หัวใจสำคัญในการดูแลลูกค้า อย่างแรกเลยผมจะต้องสร้างความประทับใจให้กับตัวพนักงานของผมก่อน เสร็จแล้วเพื่อให้เขานำความประทับใจที่ผมมอบให้ไปส่งต่อถึงลูกค้า เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจ แล้วก็กลับมาใช้บริการกับเราอีกครั้งครับ ปัจจุบันการแข่งขันในการตลาดค่อนข้างที่จะสูงมาก สิ่งแรกที่เราจะต้องสร้างคือเราต้องสร้างความสัมพันธ์ หรือสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า โดยเฉพาะพนักงานขายจะต้องเอาใจลูกค้าให้ได้ รู้สึกถึงความต้องการของลูกค้า แล้วตอบสนองความต้องการของลูกค้า ไม่นั้นเราจะไม่สามารถแข่งกับคู่แข่งขันในยุคปัจจุบันได้ครับ